แม่ใจยังไปเดี๋ยวต้องอยู่
บอกแล้วอยู่
จ้า
ไม่ดี
นั่นแหละ ที่ว่างใจนี่เป็นพัน
น้ำมันสูงน้ำ
น้ำสูงวะ
น้ำมันกัดต่อแรงวะ พูดถึงว่าปีนี้ บ้านหลังนี้เนี่ย พังไปแรงว่าเนี่ยนะ ได้ป้องกันมันคือมั่งอ่ะจ่ายอะไรมั่งอ่ะใครมาช่วยมั่งอ่ะ
กาอ้วนจวงจ้าวัน เวทนี่แหละเอาใส่ซอบนั่นแหละหยัดกับไปเตะข้างใต้นะแต่มันน้ำมันกัดออกแมนเอาใส่ซอบแล้วกันสัตว์เข้าไปสัตว์เข้าไปแต่ว่าไม่ได้ตามกับคลื่น มันกัดผ่าลงเพอตะลงนั่นแหละตัวสักปากอะพังเลย
ลงยางนี่ช่วยได้อยู่หลายปีไหม
กาหลายปีปีได้ลูกยางนี่ทำเงินอยู่
พูดถึงว่าหลังนี้เนี่ยดูต้นว่าเพื่อนแล้วเลยนะในละแวกนี้นะ
ฝนตกลงนี่ ยังมาพังเลย
ไม่มีข้าวหรือไปอยู่ข้าวใช่ไหม
กายันว่าไม่มีแล้วปีนี้ยันว่าไม่มีปลาอยู่ข้าวเลย
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ผมกับท่านนายอำเภอวิโรจน์ นายอำเภอระโนดนะครับเราได้มาตรวจเยี่ยมราษฎรในหมู่ที่2บ้านอู่ตะเภา ตำบลท่าบอนนะครับที่ประสบภาวะคลื่นกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรงอีกหมู่บ้านหนึ่งบ้านหลังนี้เพิ่งถล่มไปเมื่อวานนะครับ ในส่วนของ ทั้งท้องถิ่นและก็ท้องที่โดยเฉพาะท่านนายอำเภอก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับอยากจะให้ท่านนายอำเภอได้ รายงานประชาชนนิดครับว่าเมื่อคืนจนถึงวันนี้เนี่ยทางท่านนายอำเภอแล้วก็ทีมงานได้ทำอะไรบ้างครับ
ครับเมื่อคืนนี้ก็ จุดที่เกิดเหตุที่รุนแรงก็โดยเฉพาะเป็นของตำบลคลองแดนเมื่อคืนนะที่ได้ลงไปดู ตรงนู้นเป็นบ้านพังสองหลัง แล้วก็ได้รับเกียรติจากผู้ว่าท่านผู้ว่าก็ลงมาเยี่ยมตั้งช่วงประมาณสัก5 ทุ่ม นะครับ นี้สำหรับของตำบล ท่าบอนเนี่ยก็ได้รับการรายงานจาก ท่านนายกอยู่เหมือนกันเมื่อวานนี้ ก็ได้มอบหมายให้ท่านนายกเนี่ยลงมาดูแล แต่ หลังจากที่ได้ดูแลไประยะหนึ่งครับหลังจากที่นายกกลับไปก็เกิด ขึ้นเนี่ยซัดบ้านหลังนี้ก็เลยพังนะทีนี้ในความช่วยเหลือในการช่วยเหลือของทางอำเภอก็คือ ท่านผู้ว่าได้มอบอำนาจ เงินให้กับ นายอำเภอในการช่วยเหลือดูแลเฉพาะหน้าเนี่ยในวงเงิน2 ล้านบาทก็คิดว่าบ้านหลังไหนที่เสียหายทั้งหลังเนี่ย ก็คืออยู่ในหลักเกณฑ์ก็คือไม่เกิน 30,000 บาทอันนี้ช่วยได้ก่อนเลย ส่วนหลังไหนที่เสียหายบางส่วนนะครับก็ไม่เกิน 20,000 บาทหรือว่าตามความเป็นจริง อันนี้เราก็จะดำเนินการช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน สำหรับในระยะยาวนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ได้เกิดพายุแล้วก็ได้เกิดคลื่นถล่มเช่นเดียวกันเนี่ย เราก็ได้ใช้งบของท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นงบกลางนะได้ลงหิน กันคลื่นไว้บางส่วน ซึ่งหินกันคลื่นในบางส่วนที่เราได้ลงไว้ปีที่แล้วเนี่ยช่วยได้เยอะมากครับช่วยได้เยอะ แต่ว่าบังเอิญว่าตรงจุดที่เรายืนตรงนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เราไม่ได้ลงหินไว้เพราะเนื่องจากว่าเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในบางส่วนก่อนเลยก็ ไปลงที่จุดที่มีชุมชนอยู่ ก็คิดว่าส่วนที่เหลือนะในระยะสั้นในระยะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องลงหินเพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นเนี่ยเข้ามากระแทกบ้านเรือนนะครับใน
ขอบคุณมากครับ
ส่วนระยะยาวก็คงต้องคิดเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านกฤษดาบุญลาภนะครับผมเองในฐานะนายกอบจ.สงขลาก็ได้ประสานงานกันอย่างใกล้ชิดครับงบประมาณที่จะมาทำ เขื่อนกันกัดเซาะนะครับ ทั้ง 5-6 อำเภอใน 5-6 ตำบลในอำเภอระโนดนะครับ ผมเองได้จัดสรรทุกปีครับปีละไม่น้อยกว่า10 ล้านบาทนะครับปีที่ผ่านมาก็ดำเนินการไปได้บางส่วนครับแต่ว่าอาศัยว่าพื้นที่เนี่ยเรายาวและก็มากเหลือเกินนะครับในบางจุดก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับหินทิ้งก็คงเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและ เป็นกำลังของท้องถิ่นที่ยังไม่พออยู่ดีครับต้องอาศัยรัฐบาลกลางก็คงจะต้อง เรียกร้องนะครับให้ทางฝ่ายรัฐบาลกลางได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังให้เป็นวาระแห่งชาติก็เหมือนกับภัยพิบัติ ที่เกิดขึ้นในภาคกลางนะครับ ภัยพิบัติที่นี่ก็คือการกัดเซาะของชายฝั่งทะเลนั่นเองครับ
แค่นี้มาช่วยกัน แฟนของน้องสาวเนี่ยน้องเคยมาช่วยใส่ซอก แต่การใส่ซอกแล้วก็ปัดในการ สร้างเป็นห้องแถวว่าแฟนด้วยกันค่ะ เรียนได้ว่า
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่น่าเป็นห่วงนะครับ
ครับ
การกัดเซาะเนี่ยยังไม่หยุดนะครับ
ครับ
ลมปีนี้เนี่ยลมทะเลเนี่ย
ฮะ
ถ้าปีไหนที่ลมเข้ามาตรงๆ
ครับ
ทำมุม 90 องศากับชายฝั่งเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
ปีนั้นเนี่ยจะโดนกัดเซาะเนี่ยเยอะมาก
ครับ
แต่ถ้าปีไหนที่ลมทะเล ทำมุมเฉียงๆไม่ว่าจะเป็นมุม70
ครับ
มุม 60
ครับ
กับชายฝั่งเนี่ยนะครับก็จะกัดเซาะน้อยแต่ว่าปีนี้เนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ทำมุม 90 องศามาประมาณเกือบ 10 วันแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการกัดเซาะเนี่ยตลอด แนวฝั่งของจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับก็ถือว่ารุนแรงมากครับ
ครับ อืมครับนายกฮะทุกปีเนี่ยปัญหามันหนักหน่วงแค่ไหนหรือปีนี้มันหนักกว่าทุกปียังไงฮะนายกฮะ
ผมว่า ปีนี้เนี่ยยิ่งหนักกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับอย่างที่ผมบอกว่าลมมันตั้งฉากกับชายฝั่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ก็เข้าหาตรงๆเลย
ปีที่แล้วเนี่ยเราเจอวาตภัยด้วยนะครับพายุใหญ่เข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ อืมครับ
ก็เสียหายมาก
ครับ
ปีนี้เนี่ยขนาดว่าไม่ใช่วาตภัยแต่ว่าลมมัน90องศากับชายฝั่งเนี่ยก็กัดเซาะได้เยอะมากนะครับ
ครับ ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นภัยพิบัติที่ ผมเรียกว่าขั้นรุนแรงมากกว่าครับขณะนี้นะครับ
คือพูดง่ายๆว่าวิกฤตแล้วใช่ไหมครับนายกครับครับจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยวันนี้ผมอยู่กับนายกเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่หนักที่สุดของสงขลาหรือเปล่าครับวันนี้ครับตรงนี้
ครับผมครับผม
ในส่วนของปัญหาคลื่นลมที่พัดเข้าหาฝั่งวันนี้
ผมคิดว่า ปัญหาคลื่นลมเนี่ยถ้าคิดในแง่ของชาวบ้านที่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่
ครับ ครับครับอืม
นะครับไม่มีบ้านจะอยู่เนี่ยก็ต้องถือว่ารุนแรง
ครับ อืมครับ
นะครับแต่ถ้าในเขต
อืม
ท่องเที่ยวในเขตเศรษฐกิจเนี่ยหาดสมิหลาเนี่ยก็ถือว่ารุนแรงเช่นกัน
ครับ หนักหน่วงเหมือนกัน
นะครับแต่ว่าหนักหน่วงคนละแบบกัน
ครับ อืมครับ
ตรงนี้เนี่ยหนักหน่วงแบบชาวบ้าน
จะไม่มีที่อยู่แล้ว
ไม่มีที่อยู่
ครับ
มีโฉนดอยู่ในธนาคารธกส.
ครับ
แต่ว่าดินเนี่ยอยู่ในทะเลแล้ว
อยู่ในทะเลครับ
บ้านไม่มีที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นลำบากครับ
ครับ วันนี้การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในส่วนของอบจเองวันนี้ทราบว่าท่านนายกก็ลงพื้นที่เอากระสอบทรายมาให้พี่น้องประชาชนในส่วนตรงนี้เป็นยังไงฮะ
ครับก็ต้องเรียนว่า แก้ปัญหาตอนนี้เนี่ยแก้ปัญหาท้องถิ่นเราเนี่ยนะแก้ปัญหาตามสถานการณ์
ครับ ครับอืม
นะครับ เอาหินทิ้ง มาวางเรียงนะครับตามงบประมาณที่มีอยู่ซึ่งก็มีอยู่จำนวนน้อย
ครับ อืมครับ
แล้วก็นำกระสอบทรายมาให้พี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยกันขนไป
ครับ
ดูแลบ้านเมืองบ้านของตัวเอง
อาครับผม
นะครับหรือว่าต้นมะพร้าวของตัวเองที่ปลูกไว้
อืมครับ
20-30 ปี 50 ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่กินได้กินลูกอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับได้ลูกหลานจะได้ทำขนมกินกันเนี่ย
ครับ อืม
วันนี้เนี่ยจะได้เอากระสอบทรายเนี่ย ไปปิดโคนต้นมะพร้าวไม่ให้ล้มลง
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็ไปกำบังคลื่นไม่ให้บ้านเนี่ย
ครับ
เสียหายเพิ่มเติมมากกว่านี้ครับ
เดี๋ยวไปดูบางส่วนของกระสอบทรายที่
เอาล่ะ ไปเลยไปเลยกลับไปเลย ครับ
นายกครับในส่วนของชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาประกอบอาชีพอะไรแล้วทำไมถึงเราต้องมาช่วยเหลือเขาอย่างเร่งด่วนท่านนายกฮะ
ครับ บ้านท่าเข็นนะครับหมู่ที่1ตำบลคลองแดนเนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวประมง
ครับ ครับ อืมฮะ
อยู่หากินอยู่กับทะเล
ครับ
มีที่ดินน้อยมากไม่สามารถที่จะไปเพาะปลูกอย่างอื่นได้นะครับก็หากินในออกทะเลหา
ครับ นี้พี่น้องประชาชนในจุดตรงนี้เนี่ยหลังพิงฝาแล้ว ถ้าพูดอย่างนั้นได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ผมคิดว่าในนามของอบจ.สงขลาเนี่ยผมจะตั้งงบประมาณเพิ่มเติมในปีหน้านะครับ
ครับ ครับ
เร่งทำเขื่อนหินเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้พี่น้องให้เร็วที่สุดอย่างน้อยๆเนี่ยพี่น้องจะได้มีที่ปลูกบ้านอยู่
ครับ ครับอืม ในส่วนของหลังจากนี้ไปหลังสิ้นสุดหน้ามรสุมแล้วเนี่ยทางอบจ.มองว่าปัญหาระยะยาวที่ผมว่าน่าจะเป็นทุกภาคส่วนไม่เฉพาะอบจ.เท่านั้นเราจะต้องทำยังไงนายกมองปัญหายาวๆจะต้องแก้ไขกันยังไงฮะ
ครับ แน่นอนที่สุดครับผมว่าทุกภาคส่วนอบต.
ครับ ครับ
เป็นองค์กรน้องใหม่ที่เล็กที่สุดเทศบาลอบจ.ท้องถิ่นเนี่ยเรามีเท่าไหร่เนี่ยนะครับมีงบเท่าไหร่เนี่ยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ครับ ครับ
ทำแนวหินทิ้งก่อน
ครับ
รัฐบาลกลางระดับกระทรวงเนี่ยผมว่าไม่ต้องศึกษามากแล้วครับ
ครับ
ทำหินทิ้งเหมือนที่เห็นอยู่เนี่ยว่ามันได้ผล
อืม
นะครับ
ครับ
ว่ามันได้ผล ต้องกล้าที่จะทุ่มเทงบประมาณลงมาไม่อย่างนั้นเนี่ย
ครับ
น่าเสียดายนะครับ
อืมครับ
คนไทยเนี่ยตามแนวชายแดน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ต้องอพยพหนีสงครามแต่ที่ไม่ติด
ครับ
เพื่อนบ้านเลยไม่ติดชายแดนเลยเนี่ยนะครับ
ชายแดนครับ อืมครับ
เราต้องอพยพหนีทะเล
อืม ครับ
นะครับซึ่งก็น่าเสียดาย
น่าเสียดายเพราะว่าที่ดินจำนวนไม่น้อยที่สูญหายไปถูกทะเลกลืนในแต่ละปีก็เยอะ
ครับผม เยอะครับเยอะครับอันนี้ก็ผมคิดว่า
อืม ครับ
ถ้าเป็นวาระแห่งชาติจริงๆเนี่ยนะครับ
อืม
เราน่า
ต้องทำอะไรมากกว่านี้แล้ว
จะสู้ได้แต่ว่าจะสู้ได้สักกี่ปี
ครับ อืม
ยืดลมหายใจได้สักกี่ปีกว่าน้ำทะเลจะสูงขึ้นกว่านี้
ครับ
กว่าทะเลจะกลืนไปถึงขนาดไหนเนี่ยเราไม่แน่ใจนะแต่ว่าทำอย่างไรถึงจะให้ชาวบ้านเนี่ยพอประทังชีวิตอยู่ได้
ผมว่าต้องมาคุยกัน อืมครับ
ในขณะนี้ครับ
อืมครับ